สวัสดีนะครับนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านเนาะ มันก็วันนี้ก็มีหลายอย่างนะพี่น้องหลายเรื่องนะพี่น้องเนาะที่จะมาพูดคุยกันนะครับพี่น้องเนาะ อืม อ่าสิ่งที่ เอ่อไม่คาดคิดเนาะพี่น้องนะครับ เอฟ ซี อ่าว่าเขาจะโอ้ทำได้แบบนี้นะครับ เอฟ ซี อืม ว่าเขาจะกล้าทำแบบนี้นะครับ เอฟ ซี เออก็นะพี่น้องผมก็เดินไปนะพี่น้องเนาะตามเหตุการณ์เนาะก็เดินไปนะครับ เอฟ ซี เดินไปว่าจะไปหาเอ่อ ไปดูว่าลุงออกมาหรือยังเนาะก็เดินเข้าไปในศาลเนาะก็ว่าจะเข้าไปหาชิดปากเปด้วย นะครับ เอฟ ซี ว่าจะลงมาตอนไหนนะครับ เอฟ ซี ก็มีคนคนหนึ่งนะพี่น้องเนาะได้เรียกนะครับพี่น้องเนาะผมนะครับ ได้เรียกผมไอ้เหี้ยตั้มเอากับกูไหมเออมึงมีปัญหาอะไรกับกูไหมมึงมามึงมานะครับพี่น้อง มานี่มานี่นะครับแต่ผมก็เดินไปนะพี่น้องเนาะ เดินไปนะครับก็ไม่ได้พูดอะไรนะพี่น้องเนาะ อืม ก็เดินตามหลังผมมานะพี่น้องเข้าไปด้านในเลยนะพี่น้องเนาะ เข้าไปด้านในจนถึงนะพี่น้องเนาะ จุดที่รถลุงจอดนะพี่น้องเนาะ ลุงจอดนะครับ เอฟ ซี เดินไปนะพยายามเข้าไป หาเรื่องนะพี่น้องเนาะหาเรื่องจนถึงนะครับ จนถึงที่เลยนะครับพี่น้องเนาะก็ตอนนั้นก็มีท่านทนายอยู่หลายคนนะพี่น้องเนาะ เข้าถึงตัวเลยนะครับ เอฟ ซี เข้าถึงตัวเลยนะครับพี่น้อง เข้าถึงตัวเลยอ่า ก็เขาก็ไม่ได้พูดอะไรก็บอกให้ออกไปนะพี่น้องเนาะออกไปก่อนนะพี่น้องเนาะ ก็มีอ่า รปภนะพี่น้องอ่ารปภ ก็เชิญตัวออกไปนะครับพี่น้องเชิญตัวออกไปด้านนอกนะครับ เอฟ ซี ตอนนั้นก็ไม่ยังออกไม่อยากออกไปอีกนะพี่น้องก็ถือก้อนหินอยู่นะครับ เอฟ ซี ถึงก้อนหินว่าเอาจะเอามาทำร้ายนะพี่น้องเอามาทำร้ายเนาะ อืม ก็มีการด่าทอต่างๆนานานะครับพี่น้องโดยเป็นเหตุ ซึ่งหน้านะครับอันนี้นะครับ เอฟ ซี เป็นเหตุซึ่งหน้าก็มีทนายอยู่ด้วยนะครับ เอฟ ซี เป็นประจักษ์พยานด้วยนะครับในเรื่องนี้นะครับ เอฟ ซี เป็นประจักษ์พยานด้วยนะครับพี่น้อง แต่เราก็ไม่ได้ทำอะไรเนาะพี่น้องก็ปล่อยเขาทำไปนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ปล่อยเขาทำไปนะครับ
สวัสดีค่ะ
อืม มัน อ่า ก็เราก็คิดไม่ถึงนะว่าจะทำได้แบบนี้นะครับ เอฟ ซี เนาะ
ซึ่งซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรารู้สึกหวาดกลัวนะคะหวาดกลัว
อืมรู้สึกหวาดกลัวนะครับ
รู้สึกไม่ปลอดภัยนะคะ
ครับผม รู้สึกไม่ปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
เอฟ ซี
ค่ะ
ไปถึงเนื้อถึงตัวเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรนะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
เราก็ไม่ได้เรา
เราเราไม่ได้ตอบโต้อะไรนะคะ
เราไม่ได้ตอบโต้อะไรนะครับ เอฟ ซี อืม เอ่อ ได้คลิปนั้นไหมนะครับ ก็มีอยู่นะพี่น้อง ก็มีอยู่นะครับพี่น้อง ก็มีอยู่นะครับ เอฟ ซี ก็ถึงเกือบ อ่า ถึงบันไดศาลนะครับพี่น้องที่เขาวิ่ง อ่า เข้าไปใส่เดินไปใส่เลยนะครับ เอฟ ซี โดยไม่เกรงกลัวนะครับ กฎหมายเลยนะครับ เอฟ ซี อ่า
มันมันเลยทำให้เรารู้สึก
ครับ รู้สึกแย่นะพี่น้อง
กลัว รู้สึกกลัวนะคะ
อ่า รู้สึกกลัวด้วยนะครับ เอฟซี
อืม
อ่า เป็นอะไรนะครับที่ อ่า คนอื่นเขาไม่เคยทำแบบนี้นะครับ เอฟ ซี
ค่ะ
อืม หรือจะมาแบบไหนผมก็ไม่รู้นะพี่น้อง อืม แต่เนาะพี่น้องอันนี้ก็เราก็คิดเนาะ ก็เคยไปร้องเรียนเนาะ ไป ไปร้องเรียน อืม ไปร้องเรียนนะครับพี่น้องว่าไม่ให้ อ่า
ยูทูบเบอร์
เอ่อยูทูบเบอร์มาไลฟ์สดมาก่อความวุ่นวายนะครับพี่น้องเนาะ
อืม
คุณก็ได้ไปยื่นแล้วเรียบร้อยแล้ว แต่คุณทำซะเองนะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ทำซะเองนะครับ อันนี้มัน มันหมายความว่ายังไงนะครับ เอฟ ซี อ่า
เราก็ไม่คิดว่าเขาจะกล้าเดิน
เขาจะกล้าเดินเข้าไปนะพี่น้องด้วย
เดินเข้าไปหาเรื่องในถึงในบริเวณในศาลนะคะเออซึ่ง
ครับผมมีรปภทั้งสามคนนะครับ เอฟซี
ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกหวาดกลัวมาก
ครับผม
รู้สึกไม่ปลอดภัยอะนะคะ
ครับผม
ขนาดสถานที่ราชการสถานขนาดในศาลก็ยังยังกล้าเนาะ
ในศาลนะครับ เอฟซียังกล้านะครับ
ค่ะ
อืม มี เอ่อ มีอาวุธด้วยนะครับ พี่น้อง มีอาวุธด้วย อยู่ในกระเป๋านะครับ เอฟ ซี
มีเหรอ
น่าน่าจะเป็นมีดนะพี่น้อง ถือโชว์ผมอยู่นะครับ ถอดเสียบ ถอดเสียบอยู่นะครับ พี่น้อง
อ๋อ
มีมีดด้วยนะครับ เอฟ ซี ตรงอยู่ตรงถนนด้านหน้าแล้วก็เดินเข้ามานะพี่น้อง
ก็มีการเอ่อเอ่อหยิบหยิบก้อนหินเนาะหยิบก้อนหินนะคะ
อ่า อืม
หรือว่าก้อนก้อนก้อนอิฐเนาะอยู่ข้างหน้าศาลนะคะ จะกวาดกะจะเอ่อปามาใส่เนาะ
อืม ครับผม
ค่ะ
อันนี้เรามี
ก็มีเอ่อ
มีพยานเนาะพี่น้อง มีพยานคือรปภทั้งสามคนอยู่ในเหตุการณ์นะครับพี่น้องเนาะ
อืม
อ่า ก็มีการปิดประตูเลยนะครับพี่น้อง ปิดประตูด้านหน้าเลย เลยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี
ค่ะ
เราก็ไม่คิดไม่ฝันเนาะว่าจะมันจะเกิดในที่แบบนี้นะพี่น้อง
คือทางรปภยังต้องเอ่อบอกทางให้ลุงพลออกอีกทางหนึ่งนะคะค่ะเพราะว่ามันเป็นมันเป็นอะไรที่ร้ายแรงมาก
อืม นะครับเอฟซี
คือไม่ไม่ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะทุกคนรู้สึกหวาดกลัวตกใจกันไปหมดนะคะค่ะในในเรื่องที่เกิดขึ้นเนาะค่ะ
อืม อืม เราก็ไม่คิดไม่ฝันเนาะพี่น้องเนาะอืม ตอนผมเดินเข้าไปก็พูดข่มขู่หรืออะไรเนาะพี่น้องตะโกนใส่ผมเนาะเออมึงจะเอากับกูไหมไอ้ตั้มมานี่มาหากูมึงมานี่ อืมเราก็ไม่ได้สนใจเราก็เดินเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะว่าเราอยากไม่อยากมีเรื่องเนาะพี่น้องในที่แบบนี้นะครับไม่อยากมีเรื่องมีปัญหานะพี่น้องแล้วก็ไม่อยากยุ่งด้วยนะพี่น้อง
ก็เดิน
เอฟ ซี อันนี้มันเป็นอะไรที่มันไม่ไม่เหมาะสมแล้วก็ไม่ควรนะพี่น้อง
อืม
อืมทำอะไรมันต้องมีสตินะครับอันนี้คุณขาดสตินะพี่น้องเนาะ อันนี้คือนะครับจะพาความซวยเข้าตัวเอง
คือ คือเราก็ไม่ได้มีเรื่องมีราวอะไรกันมาก่อน
อืมไม่เคยมีเรื่องมีราวกันมาก่อนนะพี่น้องเนาะ
นะคะเราไม่ได้มีเรื่องมีราวอะไรกันมาก่อน
อืมไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไรกันมาก่อนเลยนะครับ
ค่ะ
เอ่ออันนี้มาทำแบบนี้เลยนะครับพี่น้อง อันนี้มีการเอ่ยชื่อด้วยนะพี่น้องเนาะอันนี้นะครับเป็นเหตุโดยซึ่งหน้าเลยนะครับ เอฟ ซี อืม ไอ้เฮียตั้มมึงมีปัญหากับอะไรกับกูมึงมาหากูเลยมึงเข้ามาหากูเลยมึงมา ผมก็ไม่ได้ตอบโต้ไม่ได้ว่าอะไรนะครับพี่น้องเนาะไม่ได้ว่าอะไรนะครับ แต่เอ่อเราก็มีคลิปอยู่นะพี่น้องมีคลิปอยู่นะครับ เอฟ ซี อืม เราก็พูดตามความจริงก็ตามคลิปนั่นแหละพี่น้องนะครับ
ตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ
ตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ เอฟ ซี อันนี้นะครับก็น่าจะเอ่อเรียบร้อยเนาะพี่น้องโรงเรียนจีนนะครับพี่น้องเนาะถ้าทำแบบนี้นะครับ มันเป็นอะไรที่มัน มันแบบอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ ช่างกล้านะพี่น้อง กับสถานที่แบบนี้นะครับ ไม่มีคนไหนนะครับที่จะกล้าทำแบบนี้นะครับ เอฟ ซี อันนี้ก็เหมือนหมิ่นด้วยนะครับเหมือนหมิ่น ไม่เคารพนะพี่น้องไม่เคารพ
ไม่เคารพสถานที่เนาะ
ไม่เคารพศาลไม่เคารพสถานที่ด้วยนะครับ อืม
เราคือเราไม่ได้อะไรอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่คิดไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นเพราะว่าเราไม่ไม่ได้มี
ไม่อะไรอยู่แล้ว อืม ไม่มีอะไร
ไม่ได้มีเอ่อเขาเรียกอะไรอะ ไม่ได้มีเรื่องอะไรกันมาก่อน
อืมไม่มีอะไรกันมาก่อนนะครับเอฟ
อยู่ดีๆก็เดินเข้ามาเลยนะคะ
ซี เดินเข้ามา
อืม
นะครับ เอฟ ซี จนถึงเลยพี่น้องถึงตัวเลยนะครับ อ่าเข้าไปจนถึงอ่าบันไดศาลเลยนะครับ เอฟ ซี
อืม
จนถึงรถลุงเลยนะครับพี่น้อง อืม
ทั้งทีมทนายก็อยู่
ทีมทีมทนายก็อยู่นั่นพี่นาทีก็อยู่นั่นนะครับชิดปากแปรก็อยู่นั่นแอดเตอร์ก็อยู่นั่นนะครับ
อยู่อยู่กันทั้งทีม
อืมทีมทนายอยู่นั่นหมดนะครับทีมทนายก็ไปไปกลับไปก่อนกลับไปก่อนถ้าเขาบอกไม่อยากให้มีปัญหาไม่อยากมีเรื่องนะพี่น้องเราก็ยังดันทุรังอยู่
อืม
ก็ไปอะไรมีปัญหากับพี่นาทีอยู่ว่ามึงจะเอากับกูไหมมึงเอากับกูไหมอยู่นั่นแหละพี่น้องนะครับ
อืม
เอ่อเหมือนคนขาดสตินะพี่น้องเนาะ เหมือนคนขาดสติพี่นาทีก็อะไรอะไรจะอะไร อืมนะครับพี่น้องเราก็ไม่ได้ตอบโต้ไม่ได้อะไรนะครับ เอฟ ซี อืม แล้วก็มีคลิปมีหลักฐานอยู่แล้วนะครับพี่น้องเนาะ เอฟ ซี เนาะ ก็ตามนั่นแหละนะครับ เอฟ ซี ในศาลมันก็มีอยู่นะพี่น้องก็มีกล้องวงจรปิดอยู่นะครับ เอฟ ซี มีกล้องวงจรปิด ก็ทางด้านรปภก็เป็นพยานให้นะพี่น้องเป็นพยานให้ได้นะกับพฤติกรรมที่เขาทำในครั้งนี้นะพี่น้องเนาะ
มันมีกล้องในศาลนะคะ
ครับมีกล้องในศาลด้วยนะครับ
ค่ะ
มีกล้องในศาลด้วย
กล้องกล้องตั้งแต่ประตูทางเข้า
ครับตั้งแต่กล้องประตูทางเข้านะครับ
ค่ะ
อืมเราก็เดินเข้าไปดีๆเนาะพี่น้องเนาะเราก็ ตะโกนมาเรียกใส่เราแล้วก็เดินตามหลังแล้วเข้ามานะครับพี่น้องเนาะ ผมก็เดินตามภาษาผมไปเนาะเข้าไปด้านในเนาะก็จะไปหาชิดปักเป๊ว่าจะไปถามว่าเออออกมาหรือยัง
ก็เห็นว่าลุงลงมาแล้วก็จะลงเอ่อจะไปให้กำลังใจเนาะเออก็เดินเข้าไปนะคะเขาก็เดินตามหลังเข้าไปแล้วก็ไปถึงหน้าบันไดเลยนะคะ
อืม ครับผม อืม ครับไปถึงหน้าบันไดเลยพี่น้องนะครับถึงเลยถึงตัวเลยนะครับ เอฟ ซี อืม เราก็ไม่คิดว่าเขาจะกล้าถึงขนาดนี้นะครับถ้าเขาเขาจะทำก็ให้เขาทำไปเลยนะครับเราไม่ต่อสู้อะไรทั้งสิ้นนะพี่น้อง เราไม่ได้เราไม่ได้คิดว่าจะต่อสู้อะไรนะครับถ้าเขาจะต่อยเขาจะจะแทง
เพราะเราไม่ได้มีเอ่อความโกรธเกลียดหรือว่าอะไรกับเขาอยู่แล้ว
อืม ไม่ไม่ได้แค้นไม่ได้อะไรนะพี่น้องไม่มีเรื่องส่วนตัวกับเขาอยู่แล้วนะครับ
อืม
เอฟ ซี เออแต่ในกระเป๋าก็มีมีดนะพี่น้องเนาะผมเห็นตั้งแต่เอ่อ ทางเข้าแล้วนะครับ เอาออกมาโชว์ผมมีดอยู่ในกระเป๋านะครับ เอฟ ซี มีดอยู่ในกระเป๋านะครับ อันนี้นะครับคือเขาพายสะพายกระเป๋าเข้าไปด้วยนะครับพี่น้องเนาะ เขาก็มีบอกอยู่นะครับห้ามนำมีดหรือนำปืนนะพี่น้องเขาก็ห้าม
นำอาวุธอืม
นำอาวุธเข้าไปนะครับพี่น้องเขาก็จะ
อืม อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่
ครับผม
ที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะคะ
มันมันไม่มันไม่สมควรที่จะเกิดขึ้นนะครับพี่น้อง
อ่า
พรุ่งนี้ไปร้องศาลแล้วเอาหลักฐานเข้าพบผู้การพรุ่งนี้เตรียมตัวหลักฐานพร้อมเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับ นี่นะครับพี่นาทีนะครับพี่น้องเนาะค่อยบอกเจ้าแล้วนะครับ เอฟ ซี
ก็คือพยานพยานเราก็เยอะแล้วก็หลักฐานเราก็หลักฐานเราก็มีนะคะ
อืม เยอะนะครับพี่น้องหลักฐานแน่นนะครับเอฟ ซี
อืมซึ่งหลักฐานเราก็ไม่ได้เอาออกมาเอ่อ
อันนี้
นำเสนอกับเอ่อ เอ่อสาธารณะหรือว่าโซเชียลนะเราถ่ายไว้เป็นหลักฐานเฉยๆนะคะ
อืม ครับถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะครับ เอฟ ซี
ค่ะ
อันนี้นะครับคือการพกพาอาวุธนะครับเข้าไปในที่ สถานที่ต้องห้ามนะพี่น้องเขาก็ห้ามอยู่แล้วนะครับห้ามนำอะไรเข้าไปนะครับ เอฟ ซี อันนี้มัน เรียบร้อยนะครับพี่น้องโรงจีนโรงเรียนจีนนะครับบอกได้คำเดียวเลยนะครับ อันนี้นะครับจะมีใคร จ้างวานหรือไม่จ้างวานอันนี้ผมก็ไม่รู้เนาะพี่น้องนะครับเอฟ
ต้องรอให้สอบสวนเขาเขาสอบสวนเองเองเนาะอืม
ซี ต้องรอให้สอบสวนก่อนนะครับเอฟ ซี นี่แหละนะครับพี่น้องเนาะ คิดผิดชีวิตเปลี่ยนนะพี่น้องเนาะ
แต่เราอะเรารู้สึกกลัว
อยู่ ครับเราก็รู้สึกกลัวนะครับ
ไม่รู้สึกไม่ปลอดภัยในเอ่อชีวิตและทรัพย์สินนะคะตอนนี้นะคะ
รู้สึกไม่ปลอดภัยนะครับตอนนี้นะครับ ถ้าเป็นอะไรไปก็นะครับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี มันมันถึงเนื้อถึงตัวเลยนะพี่น้องเนาะ ขนาด ทีมทนายอยู่เต็มหมดก็ยังไม่กลัวไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายบ้านเมืองเลยนะครับ
อืม
เอฟ ซี
ค่ะ
ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายบ้านเมืองเลยนะครับ อันนี้ถือว่า อาจหาญมากนะครับ เอฟ ซี กับเรื่องนี้นะครับ อันนี้คือการก่อกวนเลยนะครับพี่น้องเนาะเพื่อจะเข้าไปทำร้ายเลยนะครับ
อืม
เอฟ ซี เห็นได้ชัดเลยนะครับพี่น้อง อยู่ในกระเป๋ามีมีดด้วยนะครับ เอฟ ซี มีมีดด้วยนะครับ อันนี้ก็น่าจะเต็มๆนะครับพี่น้องไม่รอดแน่นอนนะครับ เอฟ ซี ร้อยกินบาทนะครับพี่น้อง อืมอันนี้ก็ เป็นเรื่องของอันนั้นแล้วเนาะอืมขั้นตอน
เป็นเป็นพิจารณานะคะของของทางศาลแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะยื่นเรื่อง
อืม พอทางศาลแล้วนะครับพี่น้องก็จะยื่นเรื่องนะครับเอฟซีพรุ่งนี้เนาะก็จะเป็นของทางศาลแล้วนะครับ
ยื่นยื่นเรื่องนะคะ ค่ะ
เอฟซี
อืม
อืมยื่นเรื่องพรุ่งนี้นะครับ เอฟ ซี ท่านทนายก็ ให้ให้คำแนะนำหรือยังไงนี่แหละเนาะ
ก็พร้อมที่จะเป็นพยานด้วยนะคะ
อืม ครับผม อ่าแล้วก็ทางด้านรปภทั้งสามคนนะพี่น้องเนาะ กับเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับในวันนี้นะครับพี่น้อง
หลักฐานก็มีนะคะในกล้องวงจรปิดก็มีแล้วก็อ่าสำหรับ
อืม ครับทั้งทางทั้งทางเข้าในศาล
แล้วก็กล้องที่เราถ่ายไว้เองด้วยก็มี
ครับที่ในโทรศัพท์ก็มีนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นหลักฐานสำคัญนะพี่น้องว่าเราไม่ได้ทำอะไรนะพี่น้อง
อืม
แล้วก็อยู่เฉยๆแต่เดินเข้ามาหาพวกเราเองนะพี่น้องเนาะ อืม อันนี้นะครับเออไม่ใช่คึกคะนองนะพี่น้องเนาะไม่ใช่คึกคะนองนะพี่น้อง อันนี้นะครับจงใจเลยนะครับพี่น้อง อันนี้จงใจเลยนะครับพี่น้องเจตนาเลยนะครับพี่น้อง อืม โอ้เดินปี่
เดินปรี่เข้ามา
เข้ามาชกผมในศาลพยายาม พยานมีเยอะนะครับพี่น้องเนาะ
ใช่ค่ะ
เดินปี่จะมาชกเลยนะครับพี่น้องใช่นะครับตอนนั้นก็พูดว่าเออมึงเอากูกับตัวกูต่อตัวเลยเออมึงเอากับกูเลย นะครับพี่น้องคำพูดนี้นะครับ เป็นหลักฐานชิ้นดีเลยนะครับพี่น้องเนาะ อ่าอันนี้คุณไม่เกรงกลัวต่อกฎหมายบ้านเมืองเลยนะครับการทำแบบนี้นะครับ การพฤติกรรมแบบนี้นะครับอันนี้คือ การก่อกวนเลยโดยตั้งใจเลยนะครับ เอฟ ซี อ่าคุณไปยื่นหนังสือเองนะพี่น้อง อ่ากับคนหัวไม่มีผมนะพี่น้องที่จำได้ไหม อ่าอันนี้อ่าก็จะ อันนี้ลูกน้องของคุณทำเองเด้อนะครับลูกน้องของคุณทำเอง นะครับพี่น้องโดยสั่งการจากใครอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ ก็ไปรอคุยกันเองนะพี่น้องไปรอคุยกันเองนะครับไป ไปให้การที่ศาลก็แล้วกันนะครับ คุณจะพูดยังไงก็แล้วแต่คุณนะครับอันนี้เราไม่รู้นะพี่น้องเนาะคุณจะ พูดยังไงปฏิเสธยังไงอันนี้เราไม่รู้เนาะพี่น้องก็ตามกล้องตามอะไรนั่นแหละนะครับเป็นหลักฐานที่สำคัญ นะครับ เอฟ ซี นะครับพี่โอ๊ตนะครับสวัสดีครับ เรื่องน่าสนใจนะครับโอ้ครับผม อันนี้ก็ อันนี้อันนี้เราก็นะครับช่างตั้มและทุกคนระวังตัวด้วยนะคะเห็น อ่าเป็นห่วงครับผมขอบพระคุณมากอันนี้นะครับพี่น้องเนาะ เราก็นะครับหวาดกลัวนะครับตอนนี้นะครับวิตกกังวลนะพี่น้องเนาะ ทำให้เราจิตตกนะพี่น้องเนาะอีหลีนะครับพี่น้องนะครับกลัวมากนะครับตอนนี้นะครับพี่น้อง
ใช่
ตอนนี้นอน
ระแวงหวาดระแวงไปหมดแล้วนะคะ
ระแวงนะครับกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะครับตอนนี้นะครับ
ค่ะ
เอฟ ซี อืมกินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะครับ เอฟซี
อืม
เป็นอะไรที่น่ากลัวมากนะครับเกิดจากท้องพ่อท้องแม่ไม่เคยเจอเลยนะครับกับเหตุการณ์แบบนี้นะครับ เอฟ ซี
ขนาดเราอยู่ในสถานที่ที่เอ่อคิดว่าจะไม่มีเรื่องแบบนี้นะคะ
ครับ ครับ เเราก็ไม่คิดไม่ฝันว่าเขาจะทำ กล้าทำเนาะพี่น้องกล้าที่จะมีเรื่องด้านในเลยนะครับพี่น้อง
อืม
เป็นเรื่องที่อะไรเนาะพี่น้องเนาะทั้ง ไม่เคารพนะครับพี่น้องไม่เคารพศาลด้วยนะครับ เอฟ ซี อืมไม่เคารพไม่ยำเกรงนะครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านทุกๆคน อย่าร้องไห้นะคะโอ้ยนะครับน้ำตาจะไหลแล้วพี่น้องนะครับกลัวนอนไม่หลับนะพี่น้องเอ้ยขวัญเสียเลย
นอนหลับบ่ละมื้อนี้ ค่ะ